เดียว
สงสัยในเรื่องเนี้ย ถอดเสื้อทางไทยถอดเสื้อไหมคะ
ยิ่งกว่าถอดเสื้อเอางี้ยิ่งกว่าถอดเสื้อคุณพี่ หนูพูดเลยนะว่าไทม์ไทยยิ่งกว่าถอดเสื้อ
เฮ้ยอย่า spoil อย่า spoil
มาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดินมาปุ๊บแล้วก็ไอ้นี่เลย
จะมาวันนี้เหรอเอามาแล้ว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 
ไม่รู้เลยไม่รู้
แกไม่รู้ยืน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 
รู้ไหมว่าเล็กมาเอา
อย่าชะเง้ออย่าชะเง้ออย่าชะเง้อทำ feel แบบคุยใจใจแบบเอ้ย
แกกำลังสัมภาษณ์เป็นยังไงบ้างกับหนังเรื่องนี้
อ่า
ดีค่ะภาพยนตร์เรื่องอนง
เออ
มาแล้วมาแล้ว นี่มาแล้วมั้ยไม่เห็นไม่เห็น ภาพยนตร์เรื่องอนงนะคะ
เออ
ไม่น่ามาไม่น่ามา
ไหนอะ
เดินมาจากนครนายกเหรอ
มันไม่มา
ไปแยกย้ายพอแล้ว ไปแล้วครับสวัสดีครับ
อเล็กธีรเดช
เออ
พบผู้ปกครองที่หน้า backdrop ด้วย
ต้องขอตัวกันนะคะ
เออไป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 แล้วดอกไม้ไปไปแล้วดอกไม้
ช่วงนี้ฮอตแล้วค่ะไปสวัสดีค่ะ
ไป
ก็ดอกที่มันหลอด